หลักการหรือองค์ประกอบในการสมรสในการนิกะห์กันนั้นแน่นอน เงื่อนไขที่หนึ่งเลยนะครับประการแรกเลยจะต้องมีคู่บ่าวสาวนะครับฝ่ายผู้ชายและก็ฝ่ายผู้หญิงที่จะต้องปราศจากข้อห้ามหรือสิ่งที่เป็นโมฆะในการแต่งงาน อย่างเช่น พี่น้องที่ร่วมดื่มน้ำนมเดียวกันหรือว่าคนละศาสนาอันนี้ จะไม่อนุญาตให้มีการสมรส 2ก็คือการกล่าวฮิญาบหมายถึงสำนวน มอบนะครับซึ่งหมายถึงสำนวนนี้จะต้องออกมาจากปากผู้ปกครองหรือที่เราเรียกว่าวลีของฝ่ายผู้หญิง หากว่า วลีหรือผู้ปกครองฝ่ายผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ก็ อนุญาตส่งมอบ ให้กับคนที่สมควรที่จะให้มีการแต่งงานกันเกิดขึ้นอย่างเช่น ฉันขอทำการแต่งงาน ให้กับ ฉันขอแต่งงาน ลูกสาวฟาติมะห์ให้กับคุณมุฮัมมัดตามที่ มะฮัดได้ตกลงกันไว้อันนี้เป็นสำนวนนะครับที่จะต้องออกมาจาก ฝ่ายวลีของผู้หญิง นะครับประการที่3เลยครับนั่นก็คือการกล่าวตอบเรียกว่ากอบูล นั่นหมายถึงว่าจะต้องออกมาจากเสียงของฝ่ายผู้ชายนะครับผู้เป็นเจ้าบ่าวที่ต้องการที่จะแต่งงานกับผู้หญิงฉะนั้นก็อย่างเช่นเมื่อเราจะต้องตอบรับว่า ฉันขอรับการแต่งงานนางหญิงฟาติมะห์ด้วยกับมะฮัดตามที่ตกลงกันไว้นะครับเมื่อครบ องค์ประกอบในการนิกะห์นะครับก็ถือว่า นางนั้นเป็นที่อนุมัติสำหรับ ผู้ชาย และต่อมาครับสิ่งสำคัญเลยคือช่วงเวลาสำหรับการแต่งงานของฝ่ายผู้หญิงนั้น อนุญาตนะครับศาสนาอิสลามนั้นอนุญาตให้มีการจัดพิธีแต่งงาน ผู้หญิงในขณะที่นาง ปราศจากประจำเดือนหรือมีประจำเดือนอยู่ในช่วงประจำเดือนเนี่ยสามารถแต่งได้นะครับยกเว้นข้อห้ามก็คือ ศาสนาอิสลามนั้นห้ามหย่าผู้หญิงในขณะที่นางนั้นอยู่ในประจำเดือนหรือมีประจำเดือนอยู่ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการหย่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไล่เรียงรายละเอียดในเรื่องนั้น ในตอนอื่นๆนะครับแล้วก็ต่อมาครับเงื่อนไขสำคัญนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าการฮิญาบการกอบูลและก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นเป็นองค์ประกอบในการนิกะห์แต่เงื่อนไขสำคัญในการนิกะห์นั้นนะครับจะต้องระบุเจาะจงว่าผู้ใดคนใดจะแต่งงานนะครับจากฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับข้อที่1นะครับจะต้องระบุและเจาะจงนะครับ2จะต้องมีการยินยอม นะครับสองคู่บ่าวสาวนะครับจะมีการยินยอมพร้อมใจกันที่จะนิกะห์ นะครับ3จะต้องมีวลีหรือเราเรียกว่าผู้ปกครองนะครับไม่อนุญาตให้มีการสมรสหรือการแต่งงานผู้หญิงใดเว้นแต่ จะต้องมีผู้ปกครองที่เราเรียกว่าวลีนั่นเองนะครับซึ่งผู้ปกครองนั้นจะต้องมาจากฝ่ายผู้หญิง 4นะครับจะต้องมีมะฮัด หรือว่าสินสอดในการแต่งงานนะครับ 5 คู่บ่าวสาวนั้นจะต้องปราศจากข้อห้ามในการแต่งงานอย่างเช่น ที่ห้ามไม่ให้การแต่งงานได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กองเชื้อสายในเรื่องของการกินน้ำนมเดียวกันนะครับหรือว่าความแตกต่างในเรื่องของศาสนาอันนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับในเรื่องของการแต่งงานนะครับจะต้องระบุเจาะจงฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว ยินยอม ต้องมีวลีต้องมีมะฮัดและก็จะต้องปราศจากข้อห้ามทั้งหลายในเรื่องของการแต่งงาน